พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่12ตอน การลอบสังหาร ช่วงเวลานี้รอบทะเลสาบเสียนอู่เงียบสงัด ทะเลสาบที่เลื่องชื่อที่สุดของนครหลวงประกอบไปด้วยทะเลสาบม่อโฉกับทะเลสาบเสียนอู่ ทะเลสาบม่อโฉถูกหงอู่ฮ่องเต้พระราชทานให้กับขุนนางคุณูปการอันดับที่หนึ่งฉีตาส่วนทะเลสาบเสียนอู่กลายเป็นอุทยานของราชสำนักหมิงหากว่าฮ่องเต้ทรงดำรินำพระสนมท่องทะเลสาบนอกจากที่นี้ไม่มีสถานที่อื่นอีกเพียงแต่หงอู่ฮ่องเต้ทรงงานชั่วชีวิตไม่เคยเสด็จประพาสที่ใดเจียนเหวินฮ่องเต้จึงทรงวุ่นวายกับการจัดการกับพระอาจึงไม่ได้เสด็จมาแต่ถึงอย่างไรทะเลสาบเสียนอู่เป็นอุทยานของราชสำนักหมิงยังมีเกาะหลงอิ่งบนทะเลสาบแห่งนี้ยังสร้างหอสมุดของราชสำนักหมิงเรียกว่าหวงซานคูใช้เก็บรวบรวมหนังสือหนังหาทั้งแผ่นดินดังนั้นห้ามมิให้ชาวบ้านบุกรุกล่วงล้ำพอถึงยามค่ำคืนรอบบริเวณปราศจากแสงโคมไฟไม่มีผู้คนแม้แต่เงาวันนี้ค่อยมีข้อยกเว้นเนื่องจากบนเกาะเหลียงโจกลางทะเลทรายพำนักด้วยแขกเรือ บนเกาะเหลียงโจจุดโคมไฟ เรือนำเที่ยวที่จอดเทียบฝั่งของเกาะเหลียงโจยิ่งจุดโคมไฟสว่างไสว บนผิวทะเลสาบอันเวิงวางมีแต่เรือนำเที่ยวลำนี้จุดโคมไฟสว่างไสวชักนำให้แมลงเม่าหลายตัวบินเข้ามาหามัน แมลงเม่าที่ว่าเป็นเรือตะขาบหลายลำแต่ละลำบรรทุกผู้คน10 กว่าคนนักฆ่าจำนวน57 คนแยกย้ายโดยสารเรือตะขาบ5 ลำเข้าใกล้เรือนำเที่ยว เสี่ยสินในห้องท้องเรือความจริงโอภาปราศัยอย่างยิ้มแย้มแต่แล้วขมวดคิ้วสายร่างงนเงนคลาหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ประหลาด ไฉนสติเลอะเลือนขึ้นมา ม่อหลอกับพวกไม่เข้าใจว่ามันกล่าวกระไรเห็นมันสายร่างงนเงนพากันหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่ากัวกงแหย่เมาไม้แล้วกลับเป็นเจ้าหน้าที่กรมพิธีการพอเห็นเช่นนั้นรีบเข้ามาประคองมันเสี่ยสินกล่าวเสียงอ้อแอว่า ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ดื่มมากเกินไป เรากัวกงล่วงรู้ ความสามารถในเชิงสุราของตนเอง สุรานี้ สุรานี้ ยามนั้นเสี่ยวอิงขอตัวออกไปแซงยืนอยู่ในเงามืดครู่หนึ่งค่อยกลับเข้าห้องท้องเรือเห็นเจ้าหน้าที่กรมพิธีการประคองเสี่ยสินไว้จึงรีบเข้ามาประคับประคองได้ยินมันกล่าวคำ สุรานี้ ยังเข้าใจว่าคนของม่อหลอขยันขยอมันดื่มสุรา ยามร้อนรุ่มใจจึงแย่งชิงถ้วยสุราไปยืดคอดื่มสุราจนหมดสิ้นจากนั้นกล่าวเป็นภาษาถูเจียกับม่อหลอและพวกว่า ขอกงเมาไม้แล้วสุราถ้วยนี้ให้ข้าพเจ้าดื่มแทนเสี่ยสินเบิ่งตามองดูเสี่ยวอิงส่งเสียงเลอะเลือนว่า มีพิษเสี่ยวอิงได้ยินไม่ชัดเจนจึงเหลียวหน้าไปถามว่าว่ากระไร ไม่ทันขาดคำปรากฏลูกธนูดอกหนึ่งวิ่งฝ่าอากาศมาเสียงฉึกเมื่อปักใส่ผนังห้องท้องเรือขนนกที่ปลายธนูสั่นไหวดังอึงอ่นผู้คนในท้องเรือเมื่อมองดูลูกธนูดอกนั้นตะลึงลานชั่วขณะค่อยมีคนร้องโพล่งว่ามีคนร้ายมีคนร้าย ห้องท้องเรือปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาคำมีคนร้ายทั้งบอกเป็นภาษาถูเจียและบอกเป็นภาษาฮั่น เหล่านักรบอาณาจักรเทียมู่เอ๋อและองครักษ์ต้าหมิงพากันถลันออกมาคุ้มครองนายเหนือของตนเอง เสี่ยวอิงมีปฏิกิริยาประเปรียว พอเห็นเช่นนั้นก็ฉุดลากเสี่ยสินหลบไปด้านข้างเสี่ยสินร้องบอกว่า เมิ่งซือหลาง หมายถึงขุนนางยศซื่อหลางแซ่เมิ่งรีบช่วยเหลือเมิ่งซือหลางองครักษ์ต้าหมิงที่ถือดาบสองนายกลิ้งตัวตามพื้นฉุดลากเมิ่งฝูเซิงไปยังจุดบอดของห้องท้องเรือเมิ่งฝูเซิงมีบุญวาสนานักใบหน้าแดงก่ำเป่าลมหายใจออกมายังเมาไม้ไม่ฟื้นเสี่ยวอิงประคองเสี่ยสินไว้กล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าเป็นเรื่องราวใดไฉนเสี่ยสินพลันเอี้ยวตัวยื่นมือคว้ากระถางดอกไม้ที่ด้านข้างใบหนึ่งต้านทานที่หลังก้นของเสี่ยวอิงได้ยินเสียงปองกระถางดอกไม้แตกระเบิดออกเศษกระเบื้องเหนือดินพร่างพรั่งพรูเบญจมาศในกระถางก็ถูกลูกธนูที่ยิงเข้ามา เป็นดอกที่สองยิงจนร่วงพลูเสี่ยสินร้องออกมาว่าแก้มก้นดอกไม้บานเสี่ยวอิงฟังจนเกิดความอับอายแต่ตอนนี้เหตุการณ์วุ่นวายสับสนไม่ใช่เวลาแสดงความอับอายเสี่ยสินพลันฉุดดึงนางไปด้านหลังส่วนตนเองต้านทานอยู่เบื้องหน้านางตวาดเสียงอ้อแอ้ว่า มีคนคิดลอบสังหารขุนนางใหญ่ไม่ทราบว่ามีโทษถึงตัดศีรษะหรือพวกเราจับตัวคนร้ายให้กับเรากล่าวพลางคิดโถมออกไปเสี่ยวอิงรีบฉุดดึงมันเอาไว้กล่าวขึ้นว่าท่านดื่มจนเมาไม้ชะไหนเลยเอ่ยถึงตอนนี้ที่หน้าประตูห้องท้องเรือปรากฏองครักษ์สามนายลอยลิ้วเข้ามาร่วงฟาดกับพื้นห้องท้องเรือต่อจากนั้นปรากฏผู้คุมหน้าชุดดำ 7-8 คน มือถือดาบโค้งเล็กกระบี่หน้ากว้าง ยังมีหอกสั้นกับค้อนเหล็ก ซึ่งเป็นอาวุธลักษณะประหลาดเข็นฆ่าเข้ามาเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นเปลี่ยนเป็นร้องว่าสกัดพวกมันไว้คุ้มครองใต้เท้าเมิ่งพวกเราไปพลางก็หมุนตัวหมายหลบหนีเสี่ยวอิงความจริงคิดฉุดดึงมันมิให้ปีศาจเมาไม้นี้โถมออกไปเสี่ยงชีวิตแต่พอเห็นคนร้ายที่พวกมากก็หมุนตัววิ่งหนี ตัวเองกลับถูกมันฉุดลากไปในใจทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันยามนั้นในห้องท้องเรือปรากฏคนร้ายไล่ล่าฆ่าฟันนักรบของม่อหลอองครักษ์ของเสี่ยสินกับเจ้าหน้าที่กรมพิธีการแยกย้ายต่อสู้กันคนร้ายก็บุกขึ้นเรือเหล่านักร้องนางรำก็ส่งเสียงกรีดร้องวุ่นวายพ่อครัวประจำห้องครัวกับลูกเรือประจำเรือนำเที่ยวพากันหาที่ซ่อนตัวบนเรือปรากฏเงาดาบประกายกระบี่แลบแปลบปราบทุกที่ทางบังเกิดเสียงอาวุธปะทะกันดังติงตัง ยังมีเสียงภาชนะแตกดังเกลียวกล่าวเทียนไขก็ถูกชนล้มลง เกิดอัคคีลุกไหม้ขึ้นมาเสี่ยวอิงถูกเสี่ยสินฉุดลากหลบหนีไปตามห้องท้องเรือที่ด้านหลังมีองครักษ์สองนายถือดาบกระบี่ตามอารักขาหลังจากวิ่งอยู่ครู่หนึ่งเสี่ยวอิงก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงลมหายใจกระชั้นถี่ขึ้นสองเท้าอ่อนระทวยแทบก้าวขาไม่ออกต้องหอบหายใจแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าวิ่งต่อไม่ไหวเหตุไฉนวิ่งเพียงครู่หนึ่งก็หมดเรี่ยวสิ้นแรงเสี่ยสินกล่าวว่า เราไม่ใช่บอกแล้วหรอกหรือคนร้ายผสมพิษในสุราเสี่ยวอิงกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่า พิษอันใด เสี่ยสินก็เข่าอ่อนระทวยกล่าวว่า สมควรเป็นตัวยากัดกร่อนทำลายเรี่ยวแรง เราก็ร่างอ่อนระทวย พลันก็บังเกิดเสียงโครมใหญ่ประตูบานหนึ่งถูกถีบเปิดออก ผู้คุมหน้าชุดดำสองคนโถมเข้ามา พอเห็นเสี่ยสินกับเสี่ยวอิงก็ควงดาบเข็นฆ่าใส่ องครักษ์ที่ข้างกายเสี่ยสินทั้งสองพากันด่าหน้าเข้าหาอาวุธของทั้งสองปะทะกันดังเคลงคลางปรากฏประกายไฟแลบกระจายเสี่ยวอิงอ่อนล้าละทวยกว่าเดิม กลับเป็นเสี่ยสินยังมีกำลังวังชาประคองตัวอยู่ได้ จึงยื่นมือหนีบเอวของนางหอบหิ้วหลบหนีปากกล่าวขึ้นว่า หากไม่ใช่เราก็ถูกพิษตลอดทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงต้องจับตัวพวกมันได้ถลกหนังดึงเส้นเอ็นออกมาไม่ทันขาดคำที่เบื้องหน้าปรากฏเปลวไฟแลบแปลบควันดำม้วนคลักคลุงนักรบอาณาจักรเทียมู่เอ๋อต่อสู้อยู่กับคนร้ายชุดดำอยู่กลางเปลวไฟเสี่ยสินจึงหมุนตัวฉุดลากเสี่ยวอิงหลบหนีเข้าห้องท้องเรืออีกหลังหนึ่งห้องหับไม่ใหญ่โตแต่ตกแต่งอย่างเลิศหรูมุมห้องจัดตั้งเตียงริมหน้าต่างมีโต๊ะตัวหนึ่งเสี่ยสินไม่มีเวลาชมดูความงามยื่นมือผลักหน้าต่างมองออกไปร้องขึ้นว่าที่เบื้องล่างเป็นน้ำทะเลสาบรีบกระโดดลงน้ำพอลงน้ำไปพวกมันก็ตามพวกเราไม่ทันแล้วเสี่ยวอิงกล่าวอย่างหวาดหวั่นว่าข้าพเจ้า กลัวน้ำเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าไม่เป็นไรเรามีวิชาทางน้ำเป็นเลิศรีบด่วนด้วย ภายใต้การเร่งรัดของเสี่ยสินเสี่ยวอิงได้แต่ปีนป่ายขึ้นโต๊ะชะโงกศีรษะมองลงไปแสงไฟบนเรือส่องต้องน้ำทะเลสาบคล้ายปรากฏงูทองเลื้อยคลานยุบยับเสี่ยวอิงความจริงมีขวัญกล้าแข็ง แต่ผู้คนล้วนเกิดความประหวั่นต่อวัตถุเรื่องราวที่ไม่คุ้นเคยหาใช่กลัวตายไม่พอเห็นน้ำทะเลสาบต่างกับที่เห็นในตอนกลางวันในใจยิ่งหวาดหวั่นกว่าเดิมเสี่ยสินที่ด้านหลังเร่งรัดว่ารีบกระโดดมีเราอยู่ด้วยรับรองไม่ปล่อยให้ท่านจมน้ำเสี่ยวอิงอับจนปัญญาได้แต่มุดออกไปแต่หน้าต่างบานนี้เป็นหน้าต่างที่เปิดออกด้านในจากนั้นใช้ไม้ราวค้ำยันไว้พอผลักออกนอกก็เปิดกว้างไม่มากนักบวกกับเสี่ยวอิงตื่นเต้นตึงเครียดร่างแข็งทื่ออยู่บ้างกลับติดคาไว้คืบคลานออกไปไม่ได้ร่างท่อนบนแขวนอยู่นอกกลาบเรือที่เบื้องล่างต่ำลงไปหลายวาเป็นน้ำทะเลสาบสร้างความหวาดกลัวกว่าเดิมร้องว่าข้าพเจ้าขยับตัวไม่ได้เสี่ยสินมองดูสภาพของนางก็รู้สึกน่าหัวเราะกล่าวขึ้นว่าท่านก้มต่ำยุบเอวลงอย่าได้งอตัว เสี่ยวอิงรับปากดังอืม สองมือยึดจับกราบเรือเอาไว้ร่างเขม็งเกรงไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจเคลื่อนไหวยามนี้ฤทธิ์ยาเริ่มแผ่ซ่านเสี่ยวอิงแทบยึดจับไม่ไหวร้องบอกว่าข้าพเจ้าเคลื่อนไหวไม่ได้ข้าพเจ้าไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าท่านกระดกก้นสูงเกินไปจึงติดคาไว้ท่านขยับตัวลดต่ำลงไม่ได้หรือ เสี่ยวอิงยังคงทำไม่ได้ แต่แล้วยามนั้นปรากฏคนร้ายคลุมหน้าผู้หนึ่ง ถือดาบโค้งวิ่งผ่านประตูห้องท้องเรือ หางตาเหลือบเห็นสภาพภายในห้องร่างที่โถมออกไป จึงวกกลับมาเห็นสารรูปของเสี่ยสินคล้ายกับภาพเหมือนที่ซุนโถลิงซึ่งหมายถึงหัวหน้าขบวนแซ่ซุนมอบต่อพวกมันจึงสร้างความลิงโลดแทบขลุมคลั่งพวกมันเมื่อขามาได้รับคำสั่งเพียงเข่นฆ่าสถานเดียวอย่าได้ส่งเสียงยามนี้ลิงโลดยินดีกับร้องโพล่งว่าหาตัวพบแล้วพลางก็ควบดาบฟันใส่เสี่ยสินเสี่ยสินความจริงยืนโอนไปเอ็นมาคล้ายประคองตัวไม่ได้แต่แล้วพลันยึดตัวตรงบิดเอวเตะกลาดออกเท้าซ้ายคล้ายแส้เส้นหนึ่งหวดใส่อย่างดุดันทั้งคล้ายกับกระบองเล่มหนึ่งกระทุ้งใส่หน้าอกคนร้ายนั้นเท้านี้ทั้งรวดเร็วทั้งดุดันช่วงเวลาประจวบกับเป็นชั่วพริบตาที่คนร้ายนั้นเงื้อดาบฟันลงใช้เรี่ยวแรงออกจนหมดสิ้นแต่ระดับความเร็วรวดเร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามเท่าตัวคนร้ายนั้นคิดรั้งกระบวนท่าหลบหลีกก็ไม่ทันการเท้าของเสี่ยสินถีบใส่ตำแหน่งหัวใจของมันคนร้ายนั้นแผดร้องคำหนึ่งร่างปลิวลิ้วออกไปปะทะชนกับผนังห้องท้องเรือชนผนังห้องท้องเรือพังทลายลงร่างล้มระทวยกับพื้นเรือใต้ผ้าคลุมหน้ามีโลหิตไหลซึมออกมาสองสายจนกบจมูกปาก เห็นแน่ชัดว่าไม่รอดแล้วแต่ขณะที่มันถูกถีบจนงอตัวลงลอยลิ้วออกไปดาบในมือก็ทิ้งลงเสี่ยสินความจริงสามารถหลบเลี่ยงแต่ไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้แต่สูดลมหายใจยุบท้องน้อยปล่อยให้ดาบผ่านหน้าอกเป็นบาดแผลทางยาว แม้แต่เสื้อผ้าก็ถูกกรีดขาดไปเสี่ยวอิงความจริงหวาดกลัวรีรอไม่กล้าลงน้ำพอได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจึงหดกลับมานางพอยุบเอวลงก็หดตัวกลับมาได้พลางก็ถามว่า เป็นไรแล้วเสี่ยสินตบฟาดฝ่ามือใส่ตะโพกอันกลมกลึงของนางร้องบอกว่า คนร้ายตามมาแล้วรีบหนี อีสตรีพอถูกบุรุษของนางตบใส่ตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ ต้องสถานขึ้นคราหนึ่งบังเกิดความอับอายร่างก็อ่อนระทวยลงสุดท้ายกรีดมือวาดเท้าลอยลิ้วออกไปเสี่ยวอิงฝันไปฝันว่าตกลงมาจากสถานที่ที่น่ากลัวอย่างยิ่งแห่งหนึ่งรอบบริเวณมืดมิดไร้ที่สุดใต้เท้าไม่มีที่หยั่งเท้าท้องนภาเหนือศีรษะปรากฏลำแสงดุจเปลวไฟพวยพุ่งลงมาฟ้าคล้ายยุบตัวลงสั่นคลอนแคลนตลอดเวลาเหตุการณ์ลี้ลับไปแล้วนางเติบโตบนทุ่งหญ้าเบื้องบนศีรษะเป็นท้องฟ้าอันกว้างไพศาลใต้เท้า เป็นพื้นพระสุธาอันหนักแน่นนางไม่เคยเกิดความรู้สึกที่เดียวดายถึงเพียงนี้ช่วยตัวเองไม่ได้ถึงเพียงนี้มาก่อนความรู้สึกกดดันของนางจนแทบหายใจไม่ออกนางสูดอากาศเข้าปอดไม่ได้ต้องไขว่คว้าดิ้นรนคิดหาหนทางรอดได้ยามเคลิบเคลิ้มเลอะเลือน นางเห็นวัตถุที่คล้ายหินใหญ่ก้อนหนึ่งทุ่มลงที่ข้างกายนางห่อหุ้มฟองอากาศผุดพรายดิ่งลงยังที่ซึ่งอยู่ลึกกว่านางจากนั้นเห็นเงาร่างสายหนึ่งผุดขึ้นจากเบื้องล่างนั่นสมควรเป็นเงาร่างสายหนึ่งเพียงแต่ลำแสงเหนือศีรษะลายน้ำที่ข้างกายสะท้อนเงาร่างนั้นจนบิดเบี้ยวไม่อาจเห็นชัดตานางเพียงจำได้ว่าเงาร่างนั้นแหวกว่ายเข้ามาหานางราวกับปลาคล้ายคิดคว้าจับนางไว้แต่แล้วที่ห่างไปปรากฏเงาร่างอีกสายหนึ่งขึ้นเงาร่างนั้นคล้ายถือวัตถุใดอยู่ในมือสะท้อนประกายเย็นเยียบโถมถึงด้านหลังของเงาร่างที่คิดคว้าจับนางไว้ เงาร่างที่ตกเป็นเป้าจู่โจมคล้ายรู้สึกตัว ชิงหมุนตัวกลับไปเงาร่างสองสายจึงพัวพันเป็นพลวันเสี่ยวอิงชมดูจนหวาดหวั่น คิดส่งเสียงร้องออกมาแต่พออ้าปากขึ้นก็ดื่มน้ำเข้าไปดื่มไปดื่มไปนางคล้ายหลับไหลแล้ว ช่างเป็นความฝันที่เหลวไหลนัก เสี่ยวอิงส่งเสียงดังอืม พอลืมตาขึ้นก็เห็นใบหน้าของเสี่ยสินเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าในที่สุดท่านฟื้นแล้วเสี่ยวอิงพอฟื้นสู่สติสัมปชัญญะก็รู้สึกถึงความหวาดหวั่นพรั่นกลัวนางกวาดตามองรอบข้างเห็นตัวเองนอนอยู่ในห้องท้องเรือ ห้องท้องเรือมีสภาพเสียหายที่ข้างกายนั่งยองๆด้วยเสี่ยสินที่ห่างไปยังยืนไว้ด้วยซิงเหลยกับเฟยเฮ่อเว่ย เสี่ยวอิงคลางเบาๆกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่ใด ซิงเหลยชิงกล่าวว่าเมื่อครู่หวาดเสียวนักดีที่พวกมันเพียงใช้ยาสลบธรรมดากัวกงถูกพิษไม่มากนักพอลงน้ำก็ขจัดคลี่คลายใช้วิชาทางน้ำที่เป็นเลิศช่วยท่านขึ้นมาตอนนี้ท่านยังอยู่บนเรือนำเที่ยวไม่ต้องเป็นห่วงทหารทางการเร่งรุดมาแล้วคนร้ายก็ล่าถอยไปขณะที่ท่านได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาได้สลบเหมือดไป เป็นกัวกงเสี่ยสินส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า <coughs> พูดมากไปแล้วออกไป ซิ่งเหลยกับเฟยเฮ่อเว่ยฝืนหัวร่อพลางรับคำ ล่าถอยออกจากห้องท้องเรือ ทั้งยังปิดประตูห้องที่แตกเสียหายลงเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า ไม่เป็นไรแล้วคนร้ายหลบหนีจากไปท่านไม่รู้จักวิชาทางน้ำเมื่อครู่ตอนตกน้ำจึงสิ้นสติไปหลังจากอาเจียนน้ำออกมาค่อยฝืนคืนสติคืนมาตอนนี้ไม่เป็นไรกระมังเซียวอิงขยับมือเท้าลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆพลันยกมือกุมอกขมวดคิ้วเรียวงามกล่าวขึ้นว่า เจ็บหน้าอกอยู่บ้าง เสี่ยสินรีบกล่าวว่าเป็นเพราะดื่มน้ำมากเกินไปหลังจากเคลื่อนไหวสักเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร เสี่ยวอิงรู้สึกหน้าอกชาด้านปวดแปลบอยู่บ้าง ทั้งไม่เข้าใจว่าเหตุใดดื่มน้ำมากไปจึงเจ็บหน้าอกแต่ก็ไม่สะดวกกับการเอ่ยถึงตำแหน่งส่วนนี้กับเสี่ยสินจึงผงกศีรษะรับปล่อยให้เสี่ยสินประคองนางลุกขึ้นยืนเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า คนร้ายแม้หลบหนีไปแต่ว่าพวกเรากับทูตม่อหลอ สื่อสารไม่เข้าใจ หากว่าท่านยังทนทานได้ เสี่ยวอิงขยับตัวคราหนึ่งกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าไม่เป็นไรแต่ว่าเสื้อผ้านี้เสื้อผ้าบนร่างของนางล้วนเปียกปอนขับเน้นส่วนโค้งส่วนเว้าหากออกไปไม่ใคร่สุภาพนักเสี่ยสินจึงหยิบฉวยชุดยาวมาตัวหนึ่งกล่าวว่าผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชั้นนอกก่อน สื่อสารกับทูตม่อหลอสักคำ รอจนพวกเรา กลับไปแล้วค่อยว่ากล่าวจบก็ล่าถอยออกจากห้องท้องเรือเสี่ยวอิงหลบมายังมุมอับของห้องท้องเรือผลัดเปลี่ยนชุดยาวชั้นนอกอย่างรีบเร่งม้วนเกล้าผมเผ้าใหม่พอออกจากห้องท้องเรือก็เห็นเสี่ยสินยืนรออยู่เสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าคนร้ายมุ่งเป้าหมายที่ทูตม่อหลอพวกเราไปปลอบขวัญมันก่อน